안녕하세요 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมหนึ่งในตัวละครที่เราสามารถหาได้จากในอีเวนต์นี้นะครับผมจริงๆแล้วมันก็หาได้ทุกตัวเลยเนาะถ้าเกิดว่าเปิดแพ็ค pick up แล้วก็สุ่มได้ใครมานะครับผมแต่อันนี้เป็นตัวละคร pick up ไงเผื่อเราแบบจะเปิดหาน้องฮิลดาตัวละครใส่ victory ที่ก็ยังเล่นได้อยู่ใน meta นี้นะครับผมซึ่งในวันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่าจี้ทั้งหมดของลุงก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวกอ่าสกายแลนด์นะครับผมที่ปิดอีเวนต์มาด้วยอีเวนต์นี้ซะด้วยนะเอ้ย แล้วก็นะครับผมหุ่นป้องกันทุกสิ่งอย่างนะครับผมป้องกันการทำในเมืองป้องกันการป้ายสีเนาะป้องกันการ victory นะครับผมแล้วก็ป้องกันการ warp นะครับผมพร้อมกับโดรนผุดอันนี้ก็จะเป็น ของเก่าๆที่ อ่ะมีมาก็ใส่มาก็แล้วกันทำให้เรานะผุด landmark ได้เร็วขึ้นนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะเป็นน้องนางฟ้านะครับผมเอามาเพื่อที่จะให้ศัตรูนั้นลงเมืองของตัวเองไม่ได้ ถ้าเกิดว่าลงปุ๊บก็จะโดนเกล็ดน้ำแข็งปั๊บนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการขังกรงด้วย เพราะว่าเราเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพ้นะครับผมขังกรงกับการ burn เงินนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโดน burn เงินอัตราการแพ้ของเราก็จะสูงขึ้นเนาะจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราอาจจะแพ้ในเกมนั้นได้ อืมเหมือนน้อยแต่แพ้ได้อยู่นะครับผมเราก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าน้องฮิลดาใน meta นี้จะยังโหดหรือไม่ Let's go เนาะตอนเราในตาแรกนะครับผมเราก็น่าจะมาเจอกับน้องบอทที่เป็นน้องมันบอนะครับผมก
주사위 던질 순서를 정합니 다. 턴이에 요. 제 일 먼저 시작하세 요.
็ ชนะชัวร์แหละมันบอไม่มีอะไรยากนะครับผมถ้าเกิดว่ามาเจอกับสายวิกอย่างเรา มีการ warp ตอนเริ่ม turn ด้วยเหรอ
My turn.
อืมแต่เราไม่มี warp ตอนเริ่ม turn นะครับผมนอกจากว่า
십이.
ไม่ได้เอามานะครับผม จริงๆแล้ว ทางเกมเขาแนะนำให้ลุงใช้ ชูริเคนอัญเชิญใช่ไหมที่มีความสามารถในการติด mark ใส่ศัตรูนะ แต่ลุงลุงจะใช้ทำไมทั้งทั้งที่ลุงไม่ได้ไปใส่ล้ม <laughs> ลุงไม่ลง landmark ของตัวเองด้วยซ้ำ
My turn.
เออไม่รู้จะใช้ทำไมนะครับผมก็ไม่ได้เอามาเนาะ โอเค ใช้ความสามารถของแบบนี้ไปก็เป็นโดรนป้องกันนะครับผมทอยเบิลเยอะๆน้องต้องเป็นตัวละครที่ทอยเบิลเยอะๆนะครับผมน้องถึงจะได้เงินในการมาก่อสร้าง landmark คูณห้าเนาะแล้วก็ใช้ในการป้ายสีเมืองศัตรูนะครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคเรียบร้อยจบ turn
My turn.
ไหมไม่จบนะครับผมเพราะว่าน้องมีความสามารถในการก่อสร้าง landmark แล้วก็ทอยแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่ออีกหนึ่งครั้ง จึ๊บจึ๊บจึ๊บอีกเหรอไม่มีแล้วครับผมเอาความสามารถในการ warp นะครับ ก็ warp มาตรงนี้เลย กดไปเลยครับแล้วก็แจ้งเตือน victory หมดแล้วเนาะโอเคหมดแล้วไปที่เรียบร้อย น้องมันวอลเป็นบอทจริงๆด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงน่าจะแพ้มาแหละ แต่ลุงไม่ได้เล่นฮิลดาแพ้นะ ลุงอาจจะแบบปล่อยบอทแพ้มานะครับผมอืม อย่าเข้าใจลุงผิดนะ ทำการเมืองพุชไปที่เรียบร้อย เราอยากเห็นความสามารถในการป้ายสีของน้องหรือเปล่า หรือว่าเราจะชนะเลย อืม เดี๋ยวลองป้ายสีให้ดูก็ได้นะครับผมสักหนึ่งครั้งเนาะ แล้วค่อยวิดก็ได้ ป้ายสีของน้อง อ๋อ มันไม่ใช่การป้ายสีสิรู้น่าจะพูดผิด มันเป็นการดึงสีออกจากเมืองของเขานะครับผมทำให้ เมืองนั้นกลายเป็นเมืองไม่มีสี แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปสักประมาณสอง action อย่างเงี้ย เออ เมืองนั้นก็จะกลายเป็นสีของเรานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูจัดการก็ศัตรูก็มาตกได้ง่ายๆเลยเนาะ ที่เมืองเนี้ย แต่เราก็สามารถตกได้เช่นเดียวกัน แต่เราจะตกยังไงล่ะ เอาเป็นว่า รีบเล่นให้ชนะแล้วก็รีบไปเจอกับคนจริงๆดีกว่านะครับผม จะได้รู้ว่าน้องโหดหรือไม่ หรือว่าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก น่าสนใจนะครับผม ไปเจอกันในแชมเปี้ยนลีก Let's go หืม rank star เลยเหรอ โอ้ยแล้วก็ไอริสด้วย
주사의 던질 순서를 정합 니다.
เป็นการต่อสู้กันระหว่างสองตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์เว้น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 
주인 먼저 시작 하세 요.
แล้วเราได้เล่นไปที่แรกด้วย ถามว่าเอาอะไรไปรอดเหรอ โอ้ ชนะสองร้อยครั้งแพ้ยี่สิบสองครั้ง เล่นสามชนะสามสิบสี่ครั้งแพ้สิบสี่ครั้ง ผมจะเอาอะไรไปสู้คุณ คุณก็ใจร้ายกับผมเกิน ตัวเก่าอย่างผมจะสู้ตัวใหม่อย่างคุณได้ยังไงกันเล่า คุณทำอะไรไม่คิดถึงใจผมเลยบ่นบ่นบ่นเยอะ กดไปนะครับผมโดรนป้องกัน แล้วก็มีการป้องกันถึงสามครั้งเนาะเป็นไงโหดปะล่ะ เออโหดนะเนี่ย ขอว่ามันตรงนี้ได้ไหม เพราะว่าจะได้เอาโดรนมาอีกหนึ่งอันนะครับ และจัดการมามาตรงนี้นะครับ กดก่อสร้างครับเขาต้องมีการวิกแน่ๆแหละดูออกถ้าเกิดว่าเขามีการวิกอะเราจะยังไม่ทำการ ก่อสร้างนะครับผม เอาอีกอันหนึ่งชอบชอบ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราโดนกันวิกไปเดี๋ยวเขาจะทำอะไรเราได้แบบโบมโบมเนาะมันน่ากลัวนะครับผมการถูกขังกรงแล้วก็โดนรังแก ดูไม่ค่อยชอบโดนรังแกเท่าไหร่เลย อืม โอเคทอยเบื้องสองจากการทอยแม่นหนึ่งร้อยเปอร์นะครับผมตอนนี้คือเงินเยอะมาก เยอะแล้วเหรอ เยอะได้แค่นี้แหละเพราะว่าไอ้คูณห้ามันสูดเงินเราไป โอเคเขาต้องการทอยสิบสองนะครับผมไปยังตรงนั้นเนาะเพื่อที่จะทำการ เขาเล่นเกมเร็วมากเลยอะ ไม่คิดอะไรหน่อยเลยเหรอ ดูดนะครับผมแล้วอะไรหาย super shield หายไป อ่าผ่านไปด้วยโอ้โหหายไปสองอันเลยเหรอ เรามีกัน debuff ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะ สลักความสามารถในการกัน debuff นี่โอ้ย ดงดึงไปที่เมืองเลยครับ แล้วก็จ่ายเงินก่อนหรือว่าขโมยก่อนเลยอันดับแรกไอ้เจ้าหัวขโมย โอ้ยแพงอ่ะ โอ้ย ผมต้องกดขายเมืองหรือเนี่ย
이럴 수가.
ดูด ความสามารถในการขโมยเงินออกก่อนเหรอ เราก็นึกว่าเราจะป้ายสีก่อน หนักอยู่นะเนี่ย
이럴 수가. 이런 이런.
หุย แล้วใครมันจะไปเปิดแพ็คน้องฮิลดาล่ะ ถ้าเกิดว่าไอริสเก่งขนาดเนี้ย หุย หุย เกมเศรษฐีมันเป็นอะไรที่แบบดีอยู่หนึ่งอย่างเนาะ
주사위 던진 순서를 정 합니 다.
วงเล็บเกมเศรษฐีเกาหลีนะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าเราแพ้
팔이에 요. 제일 먼저 시작하 세요.
มาหนึ่งครั้งปุ๊บ เขาก็จะส่งบอทมาเล่นให้กับเรา ให้เรานั้นชื่นฉ่ำหัวใจนะครับผมที่จะชนะศัตรูเนาะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในห้องธรรมดานะครับผม หรือว่าห้องแชมเปี้ยนลีกก็ตาม แล้วเราถ้าเกิดว่าชนะในห้องแชมเปี้ยนลีกอะ ชนะบอทอะ มันก็ได้ของเหมือนกับการชนะคนธรรมดาเว้ย เฮ้ย เนี่ย สนับสนุนให้ทุกคนเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ให้เล่นแพ้เหรอ เครียด เอ้ย ผมโดน ผมโดนอีกแล้ว เมืองผุดเลย ผุดเยอะๆ เมืองผุดเยอะๆ เมืองผุดเยอะๆ เบิ้ลสองไปข้างหน้าครับผม เอาไม่ติดอีก มามากรงนี้ กึบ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  กึบ เมืองผุดไหม เอ๊ะ ทำไมเมืองไม่ผุดอีกล่ะ ไม่เป็นไรนะครับผม วิ่งมาตรงนี้ก็ได้ เอาลืม ลืมว่าเราต้องวิ่งตรงนี้
My turn. 랜드마크
เบิ้ลสองถอยหลัง ไปสีไปเลย
이
ออกไหมนี่
원하는 도시를 선택하세요.
ฮะ ฮะ
원하는 도시를
ฮะมียกเว้นข้ามปัญหาด้วยเหรอ ยกเว้นข้ามปัญหาแล้วบินด่วนด้วยเหรอ ไอ้ปืนเนี้ย เอ้ย เพิ่งรู้ โอเค ชึบ แต่ แต่ก็ไม่มีป้องกันการขโมยเงินอะเนาะ คุณ <laughs> แต่ผมจะบิน เออ แทนที่จะบินด่วนมาตรงนี้ ลืม
방어 카드를 사 용하 세요.
เออกว่าจะป้ายสีได้
이럴 수가.
เอ้ย ลืม
십이.
เพราะว่าเขายังอยู่ที่จุดสตาร์ทอยู่ เขายังมี อ่า โล่ป้องกันอยู่นะครับผม ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก <laughs> จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเวลาเดี๋ยว โอเค ขโมยเงินเราครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทอยแปด เพื่อทำการ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ทอยเบิ้ลสองไป เออ
이
แล้วก็ ชึบติด super shield ไอ้บ้า อ่ะรองเท้า ใช้อะไรก็ไม่รู้นะ คือรองเท้าใช้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
십이
บินไกลเหรอ ได้แล้วมั้งตอนเนี้ย เออ ได้แล้วแหละทอยขี้นะครับผม ตรงนี้ ที่ลุงเล่นน้องยากๆ หรือว่าลุงไม่มีจิตวิญญาณในการเล่นสายวิกนะ ก็เลยแบบ มาเจอสายวิกที่เล่นยากๆหน่อยก็ไปไม่เป็นเงี้ย อ่องๆไงมั้ง เออ นะ ในตอนสุดท้ายนะครับผม เราก็มาเจอกับตัวละครประจำเดือนที่แล้วเนาะกรกฎานะครับผม
주사위 던질 순서 를 정합니 다.
น้องแชมิน
두 번째 차례네 요.
ถ้าเกิดว่าเขาเอามาให้เราหาพร้อมกับไอริส ซึ่งไอริสเป็นตัวละครที่ชนะทางแชมิน ดังนั้นเราก็น่าจะชนะทางแชมินไปด้วย ซึ่ง เราแพ้ไอริส และทำไมเราไม่หาตัวละครที่ชนะทั้ง
더블 이
ไอริน เอ้ย ชนะทั้งแชมินแล้ว เฮดาชื่ออะไรนะ สมองสมองไปหมดละ ฮิลดานะครับผม เออทำไมเราไม่หาไอริสเลยล่ะ เฮ้ยมันก็ยังงงอยู่ดีทำไมเขาเอา pick up น้อง ฮิลดามาให้หา
십이
มันแปลลงแปลลงนะ เธอไม่คิดหน่อย ว่ามันแปลลงแปลลงนะ เขาทำอะไรนี่ What are you doing โอ้เขาเล่นเป็นด้วยอ่ะ เขาไม่ก่อสร้างแลนด์มาร์คสักที่เลยนะครับผม เป็นเพราะว่าเรานั้นมีความสามารถในการป้ายสีแลนด์มาร์คเนาะ
랜드마크
เอาก่อสร้างเฉย เดี๋ยวอยู่ บอกก่อสร้างก็ก่อสร้างเลยงี้ โอ้ my god ได้สิครับผมจัดให้ถ้าเกิดว่าคุณยากขนาดนั้นนะนะ ผมก็จะทอยสิบให้ละ ผมก็ป้ายสีให้หรอ แต่ใจจริงอ่ะยังไม่ได้อยากป้ายตรงนี้นะ จะทำไงได้ล่ะ มันมาแล้วนะ เอ้าทำไมยังไม่ป้ายอ่ะ เขามีป้องกันเหรอ เอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ลุงช็อก ลุงจ่ายตังไปแล้วไม่ใช่หรอ เขาเขาจ่ายตังค์แล้วนะ ทำไมเธอถึง ทำอย่างนั้นลูก จบ turn
My turn.
เอายังไม่จบ
랜드마크 건설.
จบจักจบจริงๆ เก้าเก้าทอยเก้า เพราะว่าเราจะผ่านจุดสตาร์ทเพื่อเอาเงิน หรือว่าเราจะลองอีกรอบนึง
원하는 도시를 선택하세요.
ลองอีกรอบดีไหม ลองอีกรอบดีหรือเปล่า
포충 카드.
ได้สิ
카드를 보관합니 다.
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง เออเอานี้ออกก็แล้วกัน เดี๋ยวจะสลายไอเทมจำกัดเขา นี่ไงก็ก็ได้นี่นี่เมื่อกี้ทำไมไม่ได้ปะแปลกๆ
특수 블록 도착.
โอเค เขาเอาสิ่งใดๆที่เรียกว่า อะไรมาครับ โอเค เอาจุดสตาร์ทมาเนาะ บัตรเชิญปาร์ตี้ บัตรเชิญให้หมด
랜드마크
เฮ้ย โดนดึง และถูกเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกด้วย แล้วก็ต้องโดนขโมยไปอีกโอ้
카드를 보관합니 다.
แพ้ละ
이럴 수가.
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์อ่ะ แล้วก็คือแพ้เลยนะผม ทอยแม่นร้อยเปอร์เหรอ ทอยเบิ้ลสองอะสิ
더블
ใช่จริงด้วย เด้งเหรอ โอ้ย
랜드마크 컨택.
โอ้แพ้ ยังไงก็แพ้ เพราะว่าไม่มีการ debuff
이럴 수가 질 않 네.
ลุงก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะ แต่เธอไปดูคนที่เล่นใส่วิกเก่งๆเธอ มาดูคนที่เล่นใส่ล้มเก่งๆแล้วไปเล่นใส่วิกอ่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละ นี่คือข้ออ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะครับผม เปิดหาน้องไอริสนะครับ เพราะว่าน้องเป็นตัวละครที่โหดมาก เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้ง <laughs> เผื่อมันได้ไง เอาเสียสักพันนึง เอาเปิดอีกทีนึง ก็ไม่ไล่อยู่ดีนะครับผม ไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้ว ลุงคิดได้ละ มีคนมาบอกลุงว่า การที่ลุงเสียเพชรไปเป็นห้าหมื่นแล้วไม่เปิดไอริสขนาดนั้นนะ และไม่ปิดไอริสขนาดนั้นนะ ลุงจะทำไปทำไม เสียดายของ ซึ่งมันก็จริงนะครับผม ขอให้ทุกคนคิดดูให้ดีนะครับผม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ควรศึกษากองทุนควรเป็นการลงทุนนะครับยองคาเซโยครับ จุ๊บๆครับ อืม